โต้งเป็นยามเฝ้าสนามบินที่ต้องดูแลแม่และน้องสาว หลังจากพ่อเสียไปเพราะอุบัติเหตุ เขาทำงานหนักทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด บ้านของเขาอยู่ในชุมชนเล็กๆ ข้างสนามบิน โต้งมักมองเครื่องบินขึ้นลงทุกวัน ฝันว่าอยากเป็นนักบิน แต่ชีวิตเขาช่างห่างไกลจากสิ่งนั้นเหลือเกิน เงินเดือนยามไม่พอใช้ ครอบครัวของโต้งเริ่มมีปัญหาหนี้สิน แม่ของเขาเริ่มป่วยและต้องใช้เงินรักษา โต้งพยายามหางานพิเศษ แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับ ทำให้เขาเริ่มสิ้นหวังวันหนึ่ง โต้งได้ยินหัวหน้าพูดถึงการแข่งขันจำลองการบินที่จัดขึ้นในสนามบิน ผู้ชนะจะได้ทุนเรียนหลักสูตรการบินขั้นต้น โต้งที่ไม่มีความรู้เรื่องการบินเลย แต่เห็นว่าเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะเปลี่ยนชีวิตจึงตัดสินใจเข้าร่วม การแข่งขันครั้งนี้ใช้เครื่องบินจำลอง Flight Simulator จริงที่นักบินฝึกใช้ โต้งต้องสมัครเป็นตัวแทนจากกลุ่มพนักงานสนามบิน แต่เขาไม่เคยขับเครื่องบินเลย โชคดีที่ป้าเหมียว แม่บ้านที่ทำงานสนามบินมา 30 ปี แอบสอนเขาอย่างลับๆ ป้าเหมียวเคยเป็นลูกสาวของนักบินเก่า เธอให้คำแนะนำว่าการบินไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่เป็นเรื่องของความรู้สึก โต้งเริ่มฝึกจากการพับเครื่องบินกระดาษไปจนถึงการใช้โปรแกรมฝึกบินในมือถือ โต้งเข้าแข่งวันแรกและล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ เขากดปุ่มผิด ทำให้เครื่องบินในซิมพุ่งตกทันที ทุกคนหัวเราะ รวมถึงพี่เอก นักบินจำลองฝีมือดี ที่ดูถูกเขาว่าเป็นแค่ยาม เฝ้าประตูไปเถอะ โต้งไม่ยอมแพ้ เขาฝึกหนักขึ้น ใช้เวลาว่างตอนพักกลางคืนดูวิดีโอสอนการบิน และขอคำแนะนำจากนักบินจริงๆ ที่สนามบิน โต้งผ่านรอบแรกมาได้แบบทุลักทุเล แต่ในรอบคัดเลือกสุดท้าย มีภารกิจจำลองที่ต้องลงจอดฉุกเฉิน เขาต้องแข่งกับพี่เอกที่มั่นใจว่าตัวเองจะชนะแน่นอนต้องใช้เทคนิคที่ป้าเหมียวสอนมา การบินต้องใช้ความรู้สึก เขาใช้สัญชาตญาณและความพยายาม จนสามารถพาเครื่องลงจอดได้สำเร็จ แต่พี่เอกโกง เขาแอบเปลี่ยนค่าควบคุมของโต้งก่อนแข่ง ทำให้เครื่องบินของโต้งเกือบชนกับของคนอื่น แม้จะรู้ว่าตัวเองถูกโกง โต้งก็ไม่ยอมแพ้ เขาร้องเรียนแต่ไม่มีหลักฐาน พี่เอกหัวเราะเยาะและบอกว่า คนอย่างแกไม่มีวันเป็นนักบินหรอก โต้งฮึดขึ้นมา เขาไปขอคำแนะนำจากนักบินตัวจริง และฝึกหนักขึ้น โดยใช้เวลาหลังเลิกงานฝึกซ้อมกับป้าเหมียวและเพื่อนๆที่สนามบิน รอบสุดท้ายของการแข่งขัน โต้งต้องบินจำลองเส้นทางจริงที่ซับซ้อน และต้องเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินกลางอากาศ พี่เอกพยายามกดดันเขาด้วยคำพูดดูถูก แต่โต้งกลับนิ่งและใช้ประสบการณ์จากการเฝ้าสนามบินมาหลายปี เขาจดจำรูปแบบการบินจากนักบินตัวจริง และนำมาใช้จนสามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จ โต้งกลายเป็นผู้ชนะ และได้รับทุนเข้าเรียนหลักสูตรการบินจริง เมื่อเข้าศึกษาหลักสูตรการบินจริง โต้งต้องเจอกับพี่เอกอีกครั้ง พี่เอกกลายเป็นนักเรียนรุ่นพี่ที่คอยกลั่นแกล้งเขาโต้งเริ่มสงสัยว่าหรือเราไม่เหมาะกับอาชีพนี้ แต่ป้าเหมียวเตือนสติว่าการเป็นนักบินไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถ แต่คือหัวใจที่มั่นคง โต้งตัดสินใจอดทนและตั้งใจเรียนต่อไป โต้งเรียนจบหลักสูตรการบินและได้เป็นนักบินฝึกหัด วันแรกของการขึ้นบินจริง เขาพบว่ากัปตันของเขาคือพี่เอก พี่เอกยังคงหยิ่งและไม่เชื่อในตัวโต้ง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกลางอากาศ โต้งกลับใช้สติและทักษะที่เรียนมา ช่วยให้เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัย พี่เอกต้องยอมรับว่าโต้งคือนักบินตัวจริง หลายปีต่อมาโต้งกลายเป็นนักบินมืออาชีพ วันหนึ่ง เขาขับเครื่องบินผ่านสนามบินที่เขาเคยเป็นยาม และมองลงไปเห็นป้าเหมียวกำลังโบกมือให้เขายิ้มและรู้ว่า เส้นทางของเขาเริ่มจากตรงนั้น และเขาจะไม่ลืมอดีตของตัวเอง